เอาคืนมานะฉันจะเอาไปดูแลแม่
ปล่อยปล่อย
เอามา
ปล่อย เฮ้ย
ฉันไม่คิดเลย ว่าฉันจะได้เห็น ความเลวของพวกแกสองคน
ฮัลโหล ฮะ ทนาย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะดิฉันชื่อจูค่ะเป็นลูกแม่เดือน
ฮัลโหล มีอะไร ก็รีบๆพูดมาสิคนยุ่งๆอยู่เนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าอะครับ
อะไรนะคะแม่ป่วยเหรอคะ
คุณแม่ป่วย
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะไปตอนนี้เลยค่ะ
อ้าว แก้ม
นี่พี่ทามก็มาด้วยเหรอ
แม่ป่วย ฉันเป็นลูกชาย ก็ต้องมาดูแลแม่หน่อยสิ
จะมาดูแลแม่ หรือว่ามาดูแลสมบัติของแม่กันแน่ คนอย่างพี่เนี่ยแค่อ้าปากก็เห็นไส้ละ
เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ มารอบเนี้ย จะมาขออะไรอีกอะ จะมาขอเงิน หรือว่าเครื่องเพชรกันแน่
นี่พี่ทาม
หรือไม่จริง
พอหยุดได้แล้ว นี่แม่เพิ่งจะป่วยนะมาเถียงกันเรื่องสมบัติแล้วเหรอ
พี่จู พี่ออกจากป่าได้แล้วเหรอครับ
นี่อย่าบอกนะว่าที่พี่มาเนี่ยพี่ก็อยากได้สมบัติแม่เหมือนกันอะ
ฉันไม่เหมือนพวกเธอสองคนหรอกนะ ฉันแค่ต้องการมาเยี่ยมแม่ก็เท่านั้นแหละ
พี่จู พี่กลับมาคุยให้รู้เรื่องเลยนะ
แม่ แม่คะ
จูเหรอลูก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้
แม่ครับ แม่เป็นไงบ้างอะครับ นี่พอผมรู้ข่าวผมรีบบิดรถมาหาแม่เลยเนี่ย
อ๋อแม่ไม่เป็นไรมากหรอกลูก
ไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วครับแม่
แม่คะ แม่เป็นยังไงบ้างคะหนูเป็นห่วงแม่มากเลยนะนี่หนูยกเลิกงานไปหลายที่เลยนะคะ
ขอบใจนะลูก แม่ไม่เป็นไรมากหรอก แล้วพวกลูกๆล่ะเป็นไงกันบ้าง
อ๋อผมสบายดีครับแม่
แม่หนูก็สบายดีค่ะ
อะไรนะคะ คุณแม่เป็นอัมพาต
ใช่ครับคุณเดือนเป็นอัมพาตแต่พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณเดือนได้ระบุชัดเจนในเอกสารไว้ทั้งหมดแล้วว่าใครที่รับคุณเดือนไปดูแลเนี่ย ก็จะได้มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินทั้งหมดครับ
แล้วคุณแม่ไม่มีทางหายแล้วเหรอคะ เราลองเปลี่ยนหมอไหมคะ หรือว่าเราลองหาโรงพยาบาลที่หมอเก่งๆจากต่างประเทศอะค่ะ ได้ไหมคะ
เรื่องนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ดูแลครับว่าจะตัดสินใจยังไง
อ๋อ ค่ะ
แล้วสรุปว่าใครจะรับคุณเดือนไปดูแลดีครับ
หนูค่ะ
ผมครับ อะไรของแก ฉันเป็นลูกผู้ชายเนี่ยก็ต้องเอาแม่ไปดูแล แกเป็นน้องคนเล็กอะดูแลแม่ไหวเหรอ
นี่พี่ทำไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีไปหน่อยเลย วันๆเอาแต่บ้างานแล้วก็มั่วผู้หญิง
เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ออกงานก็ปาร์ตี้จะมีเวลาดูแลแม่ได้ไง
นี่พี่ทำ
พอหยุดได้แล้ว ถ้ายุ่งกันขนาดนั้นอะเดี๋ยวพี่เอาแม่ไปดูแลเอง
พี่อยู่เฉยๆเลย ไม่ต้องคิดจะเอาแม่ไปลำบากด้วยเลย
ใช่ วันๆก็อยู่แต่ในสวนในไร่ ไม่ต้องคิดจะพาแม่ไปลำบากนะ
เอาล่ะครับทุกคน ผมว่าใจเย็นกันก่อนนะครับ ผมยังมีอีกเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินของคุณเดือนที่ยังไม่ได้บอกครับ
เรื่องอะไรอีกอะครับ
นอกจากผู้ดูแลจะได้รับทรัพย์สินของคุณเดือนทั้งหมดแล้ว ยังต้องจัดการเรื่องหนี้สินด้วยครับ
น
นี่
ี่อะไรคะ
คืออย่างนี้ครับ เป็นหนี้ตกค้างเมื่อตั้งแต่15 ปีก่อนครับ แต่พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้านำทรัพย์สินของคุณเดือนไปขายเนี่ย ก็น่าจะพอ เคลียร์หนี้ได้นะครับ
ต้องขายทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ ต้องขายไปทั้งหมดเลยเหรอคะ แล้วพวกเราล่ะ
หยุดห่วงเรื่องเงินก่อนได้ไหม เราหันมาห่วงแม่กันดีกว่า
พี่จะไม่ห่วงได้ไงล่ะ สมบัติก็ไม่มี แม่ก็มาป่วยแบบนี้อีกอะแล้วใครจะรักษา แล้วต้องเสียเงินอีกตั้งเท่าไหร่
ใช่ ไอ้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ย มันไม่ใช่แค่100 200นะ
ทำไมพูดกันแบบนี้ นี่แม่ทั้งคนนะ
ก็เพราะว่าเป็นแม่ไงถึงได้พูดแบบนี้ ดูดิแทนที่จะส่งเสริมให้ลูกเจริญขึ้น แต่นี่อะไรอะ ภาระชัดๆเลยอะ
ถ้ารู้ว่าแม่ไม่มีเงินแบบนี้นะฉันไม่เสียเวลามาหรอก
นี่พวกแกไม่คิดบ้างเหรอว่าถ้าเกิดว่าแม่ได้ยินเนี่ยแม่จะรู้สึกยังไง
ได้ยินก็ได้ยินไปดิ จะได้รู้ตัวสักที ป่วยขนาดนั้นน่ะเมื่อไหร่หมดเวรหมดกรรมก็ไม่รู้
ใช่ คนแก่ไร้ประโยชน์ฉันไม่รับมาเป็นภาระหรอกนะรู้ไว้ด้วย
ได้ค่ะ แม่เนี่ย เดี๋ยวฉันเป็นคนดูแลเอง แม่แค่คนเดียวเนี่ย ฉันเลี้ยงไหวอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณจูเนี่ย เซ็นรับรองเอกสารได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
เซ็นตรงนี้เลยนะครับ แล้วนี่จะเป็นกุญแจบ้านแล้วกุญแจตู้เซฟของคุณเดือนครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ายังไงหมดธุระแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พอใจพวกแกหรือยัง
แล้วพี่เนี่ยก็อย่าทำให้พวกเราสองคนเดือดร้อนแล้วกัน
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัว
เดี๋ยวพี่จู ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ย เราเอาสมบัติแบ่งกันไหม
ฮะ นี่แกพูดอะไรนะ
ก็ถ้าพี่ไม่คิดจะเก็บสมบัติไว้คนเดียวอ่ะพี่ก็เอามาแบ่งให้พวกเราสองคนด้วยสิ
แล้วแม่ล่ะแล้วไหนนี่อีก
ก็ช่างหัวมันก่อนสิ แล้วเดี๋ยว พอแม่ไม่อยู่ใช่ไหม พี่ก็จะได้เงินประกัน ทีเนี้ยพี่ก็เอาเงินประกันตรงนั้นอะมาจ่ายหนี้ก็ได้
ทำไมพวกแกสองคนถึงมีความคิดบ้าๆแบบนี้ ไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณแม่บ้างเหรอ
พี่ไม่ต้องมาโวยวายนะ ถ้าพี่ไม่คิดจะเก็บสมบัติไว้คนเดียว ก็มาแบ่งกันดิ เอามา
เอาคืนมานะฉันจะเอาไปดูแลแม่
ปล่อยปล่อย
เอาไหม
ปล่อย เฮ้ย ให้ดีๆตั้งแต่แรกอะ ก็จบเรื่องแล้ว ต้องมาเจ็บตัวอย่างนี้หรอก
พวกแกสองคนพอกันได้แล้ว
แม่
แม่
แม่ นี่แม่ไม่เป็นไรเหรอคะนี่
แม่ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ขอโทษนะที่ทำให้ลูกเป็นห่วง
แม่ครับ แม่เดินได้ไงอะครับ
นั่นน่ะสิคะแม่ หนูงงไปหมดแล้วอ่ะ
ฉันไม่ได้ป่วย ฉันแค่อยากรู้ ว่าลูกคนไหนที่รักฉันจริง
เออ คุณเดือนเรียกผมมาไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละค่ะ ฉันคิดไม่ตกเลยจริงๆ เรื่องแบ่งสมบัติให้กับลูกๆนะคะ
แล้วนี่ ไม่มีลูกคนไหนกลับมาเยี่ยมคุณเดือนบ้างเลยเหรอครับ
ตอนเนี้ย ลูกๆเขาก็โตกันหมดแล้ว ต่างคนต่างก็ไปมีชีวิตของตัวเอง ถ้าไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไร หรือว่ามีเรื่องจำเป็น เขาก็ไม่มากันหรอกค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมครับผมพอจะมีวิธีครับ
วิธีอะไรเหรอคะคุณทนาย
นี่ แม่ตั้งใจหลอกพวกเราเหรอครับ
ตอนแรก ฉันก็แค่อยากจะเห็นลูกๆกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาให้แม่ได้เห็นบ้าง ฉันไม่คิดเลย ว่าฉันจะได้เห็น ความเลวของพวกแกสองคน
คือ แม่ครับแม่ แม่ใจเย็นๆก่อนนะครับแม่
ใช่ค่ะแม่ แม่ฟังเราสองคนก่อนนะคะ
ฉันไม่ฟัง ฉันฟังมามากพอแล้ว ทำไมล่ะ ทำไมทำกับแม่แท้ๆของตัวเองได้ลงคอ ฉันเลี้ยงดูส่งเสียพวกแก ฉันก็หวังจะเห็นพวกแกเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี ไม่ใช่เป็นคนจิตใจต่ำตม ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีแบบนี้
แม่ แม่หนูขอโทษอะหนูผิดแล้วแม่
แม่ครับ ผมก็ขอโทษเหมือนกันนะครับแม่ คือ ผมไม่ได้ตั้งใจอะครับ แม่ยกโทษให้ผมนะครับ ยังไง แม่ก็ยังเป็นแม่ของผมอยู่นะครับแม่
หยุดพูดได้แล้ว ฉันรู้ตัว ว่าฉันเป็นแม่ และฉันก็ทำหน้าที่แม่ของฉันได้อย่างสมบูรณ์ ฉันให้ความรัก ให้ความรู้ ฉันเลี้ยงดูให้พวกแกเติบโต ฉันให้เงินให้ทองพวกแก ไปตั้งตัวได้ทำมาหากิน ฉันให้พวกแกได้หมดทุกอย่าง ฉันให้ได้ แม้กระทั่งชีวิตของฉันเอง ตอนนี้ ก็อยู่ที่หน้าที่ลูกๆของพวกแกสองคนละ ว่าจะทำหรือไม่ทำ พวกแกสองคน คิดเอาเองก็แล้วกัน
ปล่อยให้เขาได้สำนึกเถอะค่ะแม่ แค่นี้เนี่ยก็คงจะคิดได้แล้วนะ ไปค่ะแม่
แม่ พี่ แม่ค่ะ
โอ๊ย